พวกเราติดต่อเท่าแก่หลายคนแล้วแต่ไม่ได้ผลเลยครับเท่าแก่ วางใจเถอะอาจิว คนดีฟ้าย่อมเมตตา
เอ้าเท่าแก่ว่าน คุณอยู่นี่เองเหรอ
เท่าแก่หลิวมาดื่มชาเหมือนกันเหรอ
<laughs> ผมไม่ได้มาดื่มชาผมได้รับข่าวมา โรงงานว่านกุ้งของคุณมีเรื่องลำบาก ยังไงพวกเราก็เคยเป็นญาติดองกัน ผมก็เลยมาดูว่ามีอะไรพอช่วยได้บ้าง
เท่าแก่หลิว ข่าวคุณก็ไวดีเหมือนกันนี่
<laughs> ฝอซานมีความลับที่ไหนกันเล่า เรื่องโรงงานว่านกุ้งของพวกคุณเลิกกันไปทั่วเมืองแล้วได้ยินมาว่าคุณอยากจะขายหุ้นงั้นเหรอ เสนอราคามาเถอะทั้งลานตากผมก็ซื้อได้
ก่อนหน้านี้ผมคิดจริงๆว่าจะขายหุ้นออกไปแต่ว่ากำหนดไว้ว่าต้องเป็นคนที่สนใจโรงงานว่านกวน
อืม
ผมว่าเถ้าแก่หลิวไม่สนใจด้านนี้เท่าไหร่ดังนั้นขอโทษด้วย
อืม ว่านฉีซาน ไม่ใช่เวลาแบบนี้คุณก็ยังอยากวางมาดอยู่หรอกนะ ผมยอมรับช่วงต่อเพราะเห็นแก่ที่เคยเป็นญาติกันตอนนี้ข้างนอกเขาลือกันไปทั่วคนล้มมีแต่คนเหยียบซ้ำจากนี้จะมีพ่อค้ามากมายมาทวงหนี้กับคุณถึงตอนนั้นคุณถึงทางตัน ขายลดราคาก็ไม่มีใครเอา
เท่าแก่หลิวขอบคุณในการตักเตือนของคุณ ถ้าวันหนึ่งโรงงานว่านก้วนของพวกเรา ถึงคราวต้องขายที่ดินจริงๆคุณวางใจได้เลยเพราะผมเชื่อว่าคำว่าโรงงานว่านก้วนสี่คำนี้พวกเราสามารถลุกขึ้นใหม่ได้อีกครั้ง ยังไงซะ หุ้นของโรงงานว่านกวนจะขายสเปะสปะไม่ได้ไปเถอะไปจ่ายเงินกันครับเท่าแก่ใหญ่
ฉันจะรอดูว่าโรงงานว่านกวนของพวกนายจะตายยังไง
ดอกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ยืดเวลาคืนเงินไม่ได้เหรอ
พวกเราแค่ทำตามระเบียบถ้าพรุ่งนี้พวกเราไม่ได้เงินพวกเราคงต้องแจ้งความ
อ๋อเออ
เอาละเท่าแก่ว่านพวกเรามีธุระขอตัวก่อนพรุ่งนี้เราจะไปรับเงินตรงเวลา
เท่าแก่ใหญ่ทำไงดี ถ้าพวกเขาแจ้งความจริงๆแล้วก็พวกเขาก็จะจับเราพวกเขาจะบังคับเราขายโรงงานแล้วก็ที่ดินของเรา ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งวันเราต้องพยายามให้ถึงที่สุด
นี่เถ้าแก่ว่านบังเอิญจัง
เท่าแก่หง
นี่ทุกคนถึงพวกคุณจะเป็นคุณชายแต่ฉันก็ต้องพูดโรงงานอยู่ไม่รอดแล้ว นี่พูดตามตรงเลยนะค่าแรงฉันเดือนนี้ให้ฉันก่อนได้ไหม
นี่ ทำไมนั่งอยู่นี่หมดไปทำงานหรือไงเกิดเรื่องอะไร เดิมทีพวกเราก็ไม่มีกระจิตกระใจทำงานพอได้ยินอาหยางพูดก็ยิ่งไม่มีกว่าเดิมอาหยางพูดอะไรของนาย
หลานชายของลุงของพ่อบุญธรรมฉันทำงานที่ธนาคารว่านลี่เขาบอกว่าธนาคารจะมารับเงินพรุ่งนี้แต่เช้าไม่มีเงินก็จะแจ้งความถึงตอนนั้นหน่วยราชการก็จะให้เท่าแก่ขายบ้านและโรงงาน พวกเราต้องกลับบ้านไปทำนาแล้วไม่รอดแล้วล่ะ
นายเลิกพูดจาเลอะเทอะได้แล้วนะพูดไปเรื่อย
ตั้งใจทำงานดีกว่า วันนี้เถ้าแก่ใหญ่ออกไปข้างนอกก็ต้องหาวิธีได้แน่
ยังมีวิธีไหนอีกเล่าถ้ามีก็คิดได้นานแล้ว
คุณชายจางคุณเป็นคุณชายตระกูลว่านคุณควรปลุกใจพวกเราไม่ใช่บั่นทอนกำลังใจสิ
เสี่ยวมานพูดถูก เราจะท้อแท้แบบนี้ไม่ได้นะ
อย่าคิดไปเรื่อยเปื่อยทำงานได้แล้ว
ยังจะทำอะไรอีก ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่มีเงินใช้หนี้โรงงานว่านก้วนต้องถูกขายแน่นอน
เมื่อเช้ามีพ่อค้าตั้งหลายคนมาทวงหนี้ที่ร้าน
พรุ่งนี้ต้องมีคนมาทวงหนี้เพิ่มขึ้นแน่อย่างที่เขาว่าคนล้มมีแต่คนเหยียบซ้ำ
เฮ้ย
ที่จริงฉันก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้หรอก
ขนาดเถ้าแก่รองยังพูดแบบนี้โรงงานว่านก้วนไม่รอดจริงเหรอ
ถ้าพรุ่งนี้ใช้หนี้ได้ก็รอด แต่ฉันดูความเป็นไปได้น้อยมาก
เอาไงดี
ทุกคนฟังให้ดีมีข่าวดีแล้ว เมื่อกี้ฉันเจอเถ้าแก่หง เขาบอกว่ายินดีช่วยโรงงานว่านกวนเขาจะช่วยเราจ่ายหนี้ที่ค้างอยู่ ไม่เพียงแค่นี้เขายังจะจ่ายค่าของครึ่งปีหลังล่วงหน้าแต่เงื่อนไขก็คือคืนนี้ต้องส่งของไปที่เมืองหลวง
เถ้าแก่หงยินดีช่วยเหลือพวกเราจริงเหรอ
ใช่ เราต้องร่วมแรงร่วมใจทำงานให้เร็วหน่อยช่วยกันเตรียมของให้พร้อมแล้วส่งไปเมืองหลวงคืนนี้เลย
ครับ
ทำงาน
โรงงานซีอิ๊วว่านกวน
เร่งมือหน่อยเร่งมือ
เถ้าแก่ใหญ่ รอบแรกครบแล้วออกเดินทางได้
ดีรอบแรกไปก่อนหยวนหนานเตรียมรอบสอง ดูให้ดีๆ
ครับลุงใหญ่
ดีเดินทางได้
เดินทาง
หยุดก่อนทั้งหมดอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อะไรกัน
ผู้จัดการโอมีธุระอะไรเหรอ
สินค้าทั้งหมดห้ามนำออกโรงงานซีอิ๊ว
ไม่ได้นะผู้จัดการโอของรอบพวกนี้ผมต้องส่งไปเมืองหลวงคืนนี้ส่งถึงแล้วพรุ่งนี้ผมถึงมีเงินให้คุณ
ผมไม่สนพรุ่งนี้โรงงานว่านกวนไม่ใช้นี่ก็จะถูกสั่งปิดพวกคุณขนของออกไปแบบนี้ใครจะรู้ว่ามีของมีค่าหรือเปล่า นี่เหตุผลประเภทไหน ไม่ให้เราขายซีอิ๊วใช้นี่บังคับยึดกันเหรอยังไงก็ห้ามขนออกไป
คุณมาก่อกวนไม่อยากได้เงินหรือยังไง
พวกเราแค่ทำตามคำสั่งของเถ้าแก่
อ๋อ
พวกคุณจะทำอะไรอ่ะ
มาสิ
มาเลย
มาสิมาไม่ได้นะ
เลย
มา มา
เลย
กล้าก็มาเลยทำอะไร
น้อยามา
เข้
ทุกคนใจเย็นก่อน ผู้จัดการโอคุณเป็นคนเข้าใจอะไรดี คืนนี้เราต้องส่งของไปเมืองหลวงให้ได้ถึงจะมีเงินเข้าบัญชีผมถึงมีเงินคืนคุณดังนั้นคุณควรยอมให้เราขนของออกไป
ยังไงวันนี้ก็ขนอะไรไปไม่ได้ทั้งนั้นไม่ยอมแล้วก็ไปแจ้งความเอาเองเถอะ
นี่พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายมีสิทธิ์อะไรไม่ให้เราขน
เจ้าพวกปัญญาอ่อนถอยไป
ไปไป
นี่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 
ไม่ต้องสนพวกเขาไม่มีเงินใช้นี่ของทั้งหมดคือของจำนองคืนนี้ซีอิ๊วหยดเดียวก็ห้ามขนออกไป
อย่ามารังแกกันนะมีเหตุผลกันหน่อยได้ไหม
นี่ใจเย็นก่อน
ถอยออกไปก่อน
ฮะ
เสียเวลาพูดอยู่ทำไมลุยเลย
ทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้
นี่เห็นแก่ปืนนะนี่
ใครกล้าทะเลาะวิวาทในพื้นที่ของผู้ตรวจการเก่า
เท่าแก่ว่าน ต้องการให้ผมตัดสินความเป็นธรรมให้ไหม
ผู้ตรวจการเก่าโชคดีที่คุณมา ผู้ตรวจการเก่าโถ่เอ้ยต้องขอบคุณคุณจริงๆที่มาทันเวลาเออถึงคลี่คลายสถานการณ์ได้ไม่ต้องถึงขั้นลงไม้ลงมือ
ผมแค่บังเอิญผ่านมา
เฮ้ย ที่จริงแล้ว คือปัญหาของโรงงานซีอิ๊วเราเพราะสาเหตุบางอย่างพวกเราติดหนี้ธนาคาร สี่พัน หยวนไม่ได้คืนตามกำหนด แต่ตัวแทนของธนาคารเข้มงวดมากไปหน่อยไม่ยอมให้เราขนซีอิ๊วไปเมืองหลวงก็เลยเกิดเรื่องทะเลาะกันขึ้นมา ที่จริงคืนนี้ถ้ายอมให้เราส่งของไปเมืองหลวงอย่างไม่ติดขัดพรุ่งนี้เราจะมีเงินคืนให้กับธนาคาร
อืม
แต่น่าเสียดายตอนนี้ไม่ทันการแล้ว
ใช่แล้วครับผู้ตรวจการเก่าที่จริงเราตามหาคนที่จะมาซื้อหุ้นของโรงงานว่านก้วนอยู่ตลอดแต่ราคาต่ำเกินไปเลยตกลงไม่ได้สักที
ฉีสือ
อืม งั้นเอาอย่างนี้ สี่พัน หยวนนี้ผมออกให้พวกคุณก่อน
ผู้ตรวจการเก่าโปรดอย่าเข้าใจผิด
หืม
โรงงานว่านกวนเป็นกิจการของครอบครัวบรรพบุรุษสั่งว่าต้องมอบให้ลูกหลานตระกูลว่านของเรา คำสั่งของบรรพบุรุษพวกเราไม่กล้าฝ่าฝืน
เท่าแก่ว่านคุณสบายใจได้ ผมยอมออกเงินก้อนนี้ไม่ได้อยากร่วมหุ้นโรงงานว่านก้วน ถือว่าผมให้คุณยืมเงินผ่านความยากนี้ไปได้จากนี้หนึ่งปีค่อยคืนผมผมรับรอง ว่าจะไม่ก้าวก่ายการทำงานของโรงงานซีอิ๊ว
<laughs> ช่างดีเหลือเกินผู้ตรวจการเก่ายินดีช่วยเราเป็นเรื่องดีเหลือเกิน
ไม่ใช่นะผู้ตรวจการเก่าคุณช่วยพวกเราเราซาบซึ้งมากแต่ว่า ให้คุณช่วยเรายังไม่มีเงื่อนไขค่อนข้างจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าครับ
เหตุผลง่ายนิดเดียว โรงงานว่านก้วนเป็นตัวแทนที่ดีที่สุดของฝอซานถ้าเกิดปัญหาจนถึงขั้นกิจการเจ๊งไม่เพียงส่งผลต่อชื่อเสียงของฝอซานยังส่งผลถึงผมด้วย ผมเพิ่งรับตำแหน่งไม่นานโรงงานซีอิ๊วใหญ่ของฝอซานก็เจ๊งทุกคนจะคิดยังไงท่านผบ.เฉาจะคิดยังไง
จริงด้วยพี่ใหญ่น้ำใจของผู้ตรวจการเราไม่ควรปฏิเสธ
เท่าแก่ว่านผมให้คุณยืมเงินต้องมีสัญญาเป็นหลักฐานทุกอย่างทำตามขั้นตอนคนอื่นจะได้ว่าอะไรไม่ได้ ความต้องการของผมง่ายมาก คือหวังว่าทุกคนจะใส่ใจบริหารโรงงานซีอิ๊ว ทุ่มเทเพื่อความเฟื่องฟูของฝอซานต่อไป
ในเมื่อผู้ตรวจการพูดแบบนี้ผมขอบคุณคุณแทนตระกูลว่า
ผู้ตรวจการเก่าคุณมีบุญคุณกับพวกเรามากมายพวกเราไม่มีวันลืม
ขอบคุณผู้ตรวจการเก่า
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ